เอานั่งรอก่อนลูกนะนั่งรอก่อน
จะกล่าวถึงเรื่องราวความรักของยักษ์สีเข
นี่มั่นใจ 70% ละเมื่อเช้า
ียว
60%
ที่มันรักเดียวแค่เพียงแม่นางสีดา เป็นถึงท่านเจ้าเมือง
นี่ตัดนวลเนียนสวยนะเนี่ยแต่ข้างบนยังเป็น
ยิ่งใหญ่ครอบครองกรุงลงกา
ร่องอยู่นะคะ
แต่หัวใจของสีดายังเอามาครอบครองไม่ได้ โอ้หมดทั้งใจสีดาน้องให้พระรามไปจนหมด มันเจ็บมันจุกในอกที่รักสีดาเพียงข้างเดียว
เนี่ยมันต้องมาหักตรงนี้
วันไหนสีดาจะเห็นความรักของยักษ์ตัวสีเข
เพราะหัวนี้เราพลาดไปหั วต่อีไปเราก็
ยว ว่าหัวใจมันดวงเดียวรักเพียงหนึ่งเดียวก็แค่เธอ อยากให้มึงรับรู้ตัวร้ายอย่างกูก็มีหัวใจไอ้ทศกัณฐ์ตัวร้ายก็รักมึงมากมายไม่แพ้พระราม จะมีบ้างไหมโนวันไหนสักวันที่แม่สีดาจะเห็นใจกูบ้างถึงว่ากูจะมี10 มือ10 หน้าก็ตามแต่หัวใจกูมีเพียงดวงเดียว
ตัดผมลูกค้าคนแรกสองคนนี้ใครจะสวยกว่ากันนะคะ เดี๋ยวประกวดกันนะประกวด ใครแพ้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวดีไหม
โอ้หมดทั้งใจสีดาน้องให้พระรามไปจนหมด
ไถไปทางวัดพนัญเชิงก่อนนะคะช่างเกตไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้น
มันเจ็บมันจุกในอกที่รักสีดาเพียงข้างเดียว
ไถยังไงอ่ะ เอามานี่มานี่เอาไถยังไงเมื่อกี้ไถยังไง
วันไหนสีดาจะเห็นความรักของยักษ์ตัวสีเขียว
ไม่ใช่ตะแคงหน่อย อย่างนี้มันก็ไม่โดนสิคะ คือผมน้องยาวมานี่ไหมคะการตัดทรงนักเรียนครึ่งอย่างนี้นะแค่นี้นะ
ว่าหัวใจมันดวงเดียวรักเพียงหนึ่งเดียวก็แค่
วันนี้ลืมมาหัวตุ๊กตามาด้วยเนาะ
เธอ
นี่ช้าๆค่ะถ่ายอย่างนี้ถ้าถ่ายอย่างนี้มันจะกินไหมเนี่ยไม่กินแล้วก็ตั้งหน่อยนะคะแล้วก็ตั้งหน่อย
อยากให้มึงรับรู้ตัวร้ายอย่างกูก็มีหัวใจ
เนี่ยถ่ายย้ำๆนะคะ
ไอ้ทศกัณฐ์ตัวร้ายก็รักมึงมากมายไม่แพ้พระราม
เสร็จแล้วขั้นตอนที่สองก็อย่างนี้
จะมีบ้างไหมหนอ
นั่นแหละนั่นแหละถ่ายย้ำๆตั้งปัตเตอร์เลียนนิดนึงค่ะเออนั่นแหละค่ะ
วันไหนสักวันที่แม่สีดาจะเห็นใจกูบ้าง
ถ่ายย้ำๆหลายๆครั้ง
ถึงว่ากูจะมีสิบมือสิบหน้าก็ตามแต่หัวใจกูมีเพียงดวงเดียว
ค่ะ ที่ไหมช่างเปิ้ลเขาเก่งมากเขาไม่เห็นถามอะไรเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตั้งปัตเตอร์เลียนหน่อยนะคะ
ทางที่มึงรับรู้ตัวร้ายอย่างกูก็มีหัวใจ
ดูนะดูนะ
ไอ้ทศกัณฐ์ตัวร้ายรักมึงมากมายไม่แพ้พระราม
ดูนะคะ เนี่ยทำอย่างนี้เอามือจับ เอามือจับศีรษะลูกค้าไว้3 นิ้วเนี่ยถ่ายย้ำๆอย่างนี้ค่ะตั้งนิดนึงเห็นไหมคะ
จะมีบ้างไหมหนอวันไหนสักวันที่แม่สีดาจะเห็นใจกูบ้างถึงว่ากูจะมีสิบมือสิบหน้าก็ตามแต่หัวใจกูมีเพียงดวงเดียว
อย่างนี้ ทำไป เวลาตัดหัวตุ๊กตานี่ง่ายมากเลยใช่ไหม
จะมีบ้างไหมหนอวันไหนสักวันที่แม่สีดาจะเห็นใจกูบ้างถึงว่ากูจะมีสิบมือสิบหน้าก็ตามแต่หัวใจกูมีเพียงดวงเดียว
เอานั่งรอก่อนลูกนั่งรอ นั่งรอก่อน